สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงโดยรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นพลังรวม พลังดวงช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับ เป็นภาพรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงสมหวังสมปรารถนานะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับและขอบคุณทุกการรับชมรับฟังก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นไปในลักษณะใด นะครับในพลังดวงโดยรวมๆตั้งจิตอธิษฐานขอพลังเมตตาปราณีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดเมตตาสื่อพลังดวง ผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดออกมาอ่านให้พอเป็นแนวทางให้กับผู้เป็นผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าว นี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิดขอไพ่ใบแรกบ่งบอกถึง อัศวินถือไม้เท้านะครับก็เรียกว่าท่านเป็นผู้ที่มีพลังมี passion นะครับในช่วงนี้ที่มีการ ที่จะผลักดันในการงานธุรกิจของท่านในเดินหน้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เรียกว่าบางทีก็จะมีการได้ อบรมเรียนรู้อะไรเข้ามาในเชิงความคิดในเชิงวิชาการในเกิดมาพัฒนาไอเดียนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับและมีคุณภาพประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นก็เรียกว่าเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ พลังแห่งเลือดสูบฉีดแรงนะครับที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นหรือบางท่านอาจจะมีสภาวะของเรียกว่าชีพจรลงเท้านะครับที่อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ต้องเดินทางไกลที่เคยอยู่กับในห้องในโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆนะครับในห้องแอร์บางทีช่วงนี้ท่านอาจจะออกไปสัมผัสสายลมแสงแดดบ่อยนะครับไปสัมผัสกับพื้นที่ของการ ต้นกำเนิดงานแหล่งผลิตอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปสัมผัสหรือบางท่านก็มีการไปศึกษางานในต่างถิ่นต่างสาขาต่างพื้นที่นะครับที่อาจจะมีเรียกว่าไปศึกษาความรู้ประสบการณ์อะไรที่หลากหลายเข้ามาพัฒนาให้การงานอาชีพหน้าที่ของตัวเองนั้นไปสู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองรวดเร็วที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นเรียกว่าท่านมีความกระตือรือร้นในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้น สร้าง การพัฒนาในความเติบโตอย่างสำเร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็ราชาถือถ้วยนะครับก็เรียกว่าได้พลังเมตตาปราณีเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับที่เชื่อถือไว้วางใจในคุณภาพในประสิทธิภาพของท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นถึงแนวทางในทางที่ดีก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการเชื่อถือไว้วางใจนะครับส่งไปอบรมเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้เติบโตมากยิ่งขึ้นหรือได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาส่งเสริมมาเป็นที่ปรึกษามาให้คำชี้แนะในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับการ เรียกว่ามีแรงอีกแรงหนึ่งนะครับมาช่วยคิดมาช่วยเป็นพลังในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างความสมดุลในความสำเร็จนั้นที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างสมดุลโดยความอุดมสมบูรณ์ก็เรียกว่าตามช่วงนี้ท่านดึงดูดผลประโยชน์รายรับรายได้เข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับอุดมสมบูรณ์แม้จะไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาศาลก็ตามแต่ท่านก็อยู่ในสภาวะของความคล่องตัวนะครับในการที่จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดแคลนและก็มีโอกาสในการไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นในทางด้านทรัพย์สินเงินทองอะไรได้ด้วยนะครับ The Devil นะครับ ก็เรียกว่าสภาวะของสังคมนะครับที่บางทีอาจจะเปิดอำนวยในเรื่องของคุณประโยชน์เข้ามานะครับจึงให้ท่านนั้นมีการทุ่มเทนะครับด้วยความเรียกว่าบางคนก็เอาใจไปใฝ่กับในสถานการณ์เหล่านี้เรียกง่ายๆกับภาษา ชาวบ้านก็เรียกว่าบ้างานจนเรียกว่าแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับบางทียอมเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าโอกาสก็เรียกว่าน้ำขึ้นก็ให้รีบตักนั่นเองก็เลยต้องรีบทุ่มเทนะครับเพื่อที่จะคว้าโอกาสในการที่จะให้เกิดความสำเร็จและก็นำดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับแต่เลเวอร์ ความรักความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับในครอบครัวในครัวเรือนนะครับและก็พลังแห่งความอบอุ่นนี้เข้ามาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในการตัดสินใจใดๆก็ตามนะครับที่บางทีนั้นช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้ชาวราศีสิงห์ใช้ดุลยพินิจในการคิดพิเคราะห์เลือกตัดสินใจในบางอย่างที่จะมีเข้ามานะครับและท่านก็สามารถที่จะเลือกตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ถูกต้องที่ได้ความคิดเห็นและก็คำปรึกษาอะไรที่ดีๆพลังแห่งความอบอุ่นเข้ามาให้ท่านนั้นมีความคิดอ่านที่ปลอดโปร่งนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้การงานธุรกิจสิบด้วยนะครับ ได้รับ พลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีถ้าใครมีบุตรนะครับ มีบุตรหลานก็เรียกว่าบุตรหลานก็ให้ ความเชื่อถือให้การปฏิบัติตัวในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นไม่มีความกังวลใดๆนะครับเรียกว่าอยู่ในแนวในกรอบของครอบครัวในการอบรมสั่งสอนอะไรต่างๆถ้าเป็นลูกน้อง บริวารนะครับก็เรียกว่ามีความกลมกลืนประดุจดังคนในครอบครัวนะครับแม้จะเป็นนายจ้างลูกจ้างก็ตามแต่การทำงานร่วมแรงร่วมมือร่วมใจก็ประหมดประดุจเดืองมามาเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความสามัคคีกลมเกลียวก็สู่เป้าหมายความสำเร็จนะครับที่จะเกิดโกยผลประโยชน์เข้ามา อะไรที่เข้ามาเป็นอริศัตรูก็ตามนะครับท่านก็จะใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ความนิ่งใจเย็นนะครับรักความเป็นสันโดษไม่ต่อล้อต่อเถียงไม่ว่าอะไรจะเข้ามาได้เป็นปัญหาก็ตามก็ใช้ความนิ่งในการพินิจพิเคราะห์ใช้เหตุใช้ผลใช้หลักธรรมะใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางดีๆในการแก้ไขปัญหาอะไรที่จะเข้ามาเป็นอริ เป็นศัตรูเป็น ข้อ ที่จะมาขวางแนวทางความเติบโตก็ถูกท่านเคลียร์ออกไปในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็ทำให้เดินทางอย่างความสดใสการได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใจดียื่นโอกาสก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลหกเหรียญนะครับ บางทีก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จาก ฝ่ายคู่รักคู่ครองนะครับ ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมได้ด้วยสำหรับบางท่านที่มี คู่รักคู่ชีวิตนะครับหรือมี คนคบอยู่ก็ตามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่าย คนรักฝ่ายคู่ครองนะครับก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ในทิศทางที่ดีมาสนับสนุนมาช่วยคิดวางแผนอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นจัดระบบระเบียบกระจายงานอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมหรือถ้าได้รับหุ้นส่วนนะครับใคร รอในเรื่องของหุ้นส่วนมาทำธุรกิจอะไรก็ได้รับหุ้นส่วนที่ดีนะครับที่ยื่นมือเข้ามาอุปถัมภ์เป็นหุ้นส่วนที่มั่นคง และก็อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางจริงๆนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่เดินทางบ่อยบางทีก็ไปในถิ่นต่างแดนไกลนะครับไปถึงต่างประเทศได้ด้วยแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับในช่วงการเดินทางในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับท่านอาจจะมีสภาวะของชีพจรลงเท้าคือเดินทางบ่อยนะครับและบางทีบางท่านก็อาจจะเป็นผู้ขับยวดยานยนต์เองนะครับนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าอารมณ์หงุดหงิดหงุนงันพลันเล่นอะไรง่ายๆนะครับก็พยายามควบคุมใช้ความเป็น The Hermit นะครับความใจเย็นสุขุมรอบคอบเพราะบางทีนั้นสิ่งที่เป็นอริศัตรูกับท่านก็บ่งบอกถึงในเรื่องของสภาวะความใจร้อนหงุดหงิดหงุนงันปันเล่นท่านอาจจะต้องควบคุมอริเหล่านี้ด้วยการใช้ความใจเย็นๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือใครที่มีเป้าหมายของการที่ไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองความสำเร็จโดยเฉพาะเรียกว่าพวกที่ผู้ที่เป็นไฟแรงนะครับที่จบมาใหม่ๆการทำงานใหม่ๆบางทีก็มักจะมีความเป็นไฟแรงนะครับแต่ท่านก็ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบในการตัดสินใจเพราะว่าบางที ประสบการณ์ในเรื่องของการปฏิบัตินั้นอาจจะไม่เท่ากับการเรียนรู้ทางทฤษฎีนะครับซึ่งบางทีนั้น หากว่าท่านหนุนพันเล่นหรือ กระใจร้อนรีบเกินไปบางทีก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับใช้ความรู้อย่างสุขุมใจเย็นพิจารณาถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไปเพราะว่า The Lover ขึ้นมานะครับบ่งบอกถึงสภาวะของการตัดสินใจที่มีความรอบคอบพอสมควรและท่านจะติดใจตัดสินใจออกในทิศทางที่ถูกต้องที่จะพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าท่าน ใจร้อนหงุดหงิดงุนงานปันเล่นบางทีก็การที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีรวดเร็วนั้นก็บางทีอาจจะมีการผิดพลาดเกิดการชะงักนะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ต่างๆที่จะต้องตัดสินใจก็บางทีควรจะต้อง ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจในทิศทางที่ดีที่จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่จะสร้างสรรค์พัฒนาสู่การขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องท่านจะออกจากสภาวะอะไรนะครับที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นั้นเข้าไปสู่ดินแดนซึ่งอาจจะมีอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้ท่านนั้น เจอสภาวะของสิ่งที่จะเข้ามาขัดขวางในเรื่องของการมีโชคมีลาภในความสำเร็จนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะสภาวะอะไรต่างๆความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันบ้างอะไรบ้างหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรียกว่าแบ่งพรรคแบ่งกลุ่มแบ่งพวกอะไรต่างๆแล้วก็การรวมแรงรวมใจก็อาจจะไม่สู่เป้าหมายของการเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับจึงอาจจะทำให้มีความสำเร็จด้อยลงไปบ้างอะไรบ้างแทนที่จะเก็บเกี่ยวโชคลาภอะไรในความสำเร็จนั้นด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็อาจจะทำให้ท่านขาดสมดุลไปบ้างอะไรมาบ้างไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มแต่สภาวะนั้นนะครับท่านจะสู่เส้นทางของความสงบเรียบร้อยนั่นเองนะครับอะไรที่เคยทำให้เกิดผลเสียหายก็จะสู่ความราบรื่นปลอดภัยแล้วก็สู่การฟื้นฟูนะครับสู่การเติบโตมีการพัฒนา เรียนรู้หลากหลายไอเดียหลากหลายเข้ามาพัฒนาในการตัดสินใจที่จะตัดสินใจกระจายนะครับกระจายอย่างเหมาะสมบางทีที่ผ่านมาการมอบงานนะครับบางทีนั้น ในลักษณะที่มอบงานไม่ถูกคนไม่ถูกจุดไม่ถูกตำแหน่งไม่ถูกเวลานั่นเองบางทีบางทีถ้ามีในสภาวะของการเรียกว่า กระเมนมันไส้กันอะไรอย่างนี้นะครับการมอบงานบางทีก็ โยนให้กับคนที่เราไม่พอใจหรือหมิ่นอะไรลักษณะนะครับที่ เรียกว่าไม่ไม่ถูกชะตาในช่วงวันเวลาดังนั้นนะครับก็เลยยิ่งเอางานนั้นไปสาโถมไม่เยอะแล้วก็อะไรที่มัน เกิดความไม่สมดุลขึ้นก็เลยทำให้การงานบางทีก็ยิ่ง ล่าช้าไม่สู่เป้าหมายความสำเร็จได้รวดเร็วแล้วก็เป็นปัญหานะครับซึ่งบางทีคนที่ถูกโยนมาให้นะครับที่ด้วยโยนมาให้ด้วยลักษณะที่ว่า แกล้งลักษณะเหมือนเชิงแกล้งนะครับที่ ถูกโยนมาให้เยอะๆเยอะๆแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับบางทีก็ไม่เสร็จตามตามเวลาบ้างไม่ตามตามเวลาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะมีการ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาให้คำปรึกษาในเชิงวางกลยุทธ์ในการกระจายงานให้เหมาะสมไม่คู่ควรนะครับควรจะมอบงานให้ใครไม่ควรจะเลือกที่รักมักที่ชังนะครับให้เหมาะสมตามงานตามเนื้องานตามผลงานตามศักยภาพของแต่ละคนเพื่อที่จะให้ขับเคลื่อนสู่การความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับจึงทำให้ช่วงนี้นะครับสภาวะที่เป็นปัญหานั้นจะถูกเคลียร์ราบรื่นปลอดภัยแล้วก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งออกจากสภาวะของการไม่เติมเต็มและขับเคลื่อนเดินหน้าสู่ความเติบโตที่ได้ทั้งความรู้ของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์เองและก็ทั้งการสนับสนุนที่ปรึกษาที่ดีนะครับก็ทำให้ช่วงนี้ท่านจะมีงานก็มามากมายนะครับไปบทสรุปรวมนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับเหนื่อยกับการวางแผนและก็เหนื่อยในการจัดระบบระเบียบต่างๆและก็เหนื่อยกับงานที่เข้ามาเยอะกับการผลิตการให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่าต้อง หนักพอสมควรนะครับช่วงนี้หลังจากที่ปัญหาอะไรต่างๆถูกเคลียร์จัดระบบระเบียบอะไรที่คล่องตัวการตัดสินใจเลือกอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับแล้วก็พลังแห่งความสามัคคีก็จะเข้ามาในช่วงนี้ก็จะทำให้ได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมาเป็นแรงขับเคลื่อนร่วมกันสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับการเงินอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับที่บางทีการเงินเข้ามาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสำเร็จก็ไม่ได้เติมเต็มเท่าที่ปรารถนาจึงงานมีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับติดขัดบ้างการเงินก็มีรายจ่ายหลักๆนะครับแล้วก็มีบางทีก็การใช้จ่ายอย่างอื่นที่ใช้จ่ายออกไป ในลักษณะที่เป็นการเปย์ความสุขให้กับตัวเองในความพึงพอใจนะครับเพราะบางทีสังคมนั้นมีอะไรก็มาเย้ายวนเชิญชวนให้ท่านอยากจับจ่ายใช้สอยอยากซื้อ The Devil นะครับซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นทุ่มเทแบบอะไรเห็นพึงพอใจก็ถูกใจจ่ายออกไปง่ายๆนะครับบางทีก็ไม่ได้คิดถึงหลักๆในรายจ่ายที่ต้องจ่ายจำเป็น ที่ต้องใช้จ่ายชำระในแต่ละครั้งในแต่ละ เดือนที่จะต้องชำระกับหลักๆจึงอาจจะบางทีนะครับก็หลงลืมไป หรือไม่ได้คิดคำนึงถึงส่วนนั้นพอเงินเข้ามือนะครับก็มีการจับจ่ายใช้สอยไปกับสังคมกับที่เข้ามาหลอกล่อมาเย้ายวนมาเชิญชวนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจก็จะทำให้การเงินของหลายท่านบางทีเกิดการสะดุดก่อนหน้านี้นะครับที่ติดขัดบ้างอะไรบ้างแต่ต่อไปนี้ท่านจะ แก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับด้วยความ บูรณะด้วยการฟื้นฟูนะครับเรียกว่าตัดสินใจในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอาศัยด้วยการ ความรักความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะมาใช้จ่ายที่จะต้องคุยกันนะครับก็ถ้าใครอยู่ในครอบครัวก็บางทีอาจจะมีการปรึกษาคุยกันก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรนะครับ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนไม่ตัดสินใจด้วยความใจร้อนใจเย็นนะครับด้วยความใจร้อนจนเกินไปมีความใจเย็นในการที่จะ รวมแรงรวมใจกันในการคิดในการตัดสินใจก็ทำให้สถานการณ์เหล่านั้นทางการเงินจะได้รับการดูแลนะครับให้เกิดความสมดุลการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองก็ถูกควบคุมอยู่ในสภาวะที่สมดุลนะครับก็ทำให้ท่านนั้น เหลือเก็บเหลือใช้ในทิศทางที่มั่นคงยิ่งขึ้นบางท่านก็จะมีการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะหาเงินมามากมายในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับกับการซื้ออะไรต่างๆที่ต้องใช้เงินเยอะๆนะครับจึงอาจจะมีการระดมในเรื่องของเร่งในการทำงานขยันมากขึ้นนะครับ ที่จะดึงดูดรายได้รายรับก็มาหลากหลายช่องทางนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะมีการตัดสินใจนะครับที่บางทีมีตำแหน่งอยู่แล้วก็สร้างรายได้รายรับเส้นทางใหม่ก็มาสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองหรือบางคนก็หางานอีกตำแหน่งอีกหน้าที่หนึ่งนะครับมาเพิ่มมากกว่าที่เดิมอยู่ก็เป็นการได้โอกาสที่ได้สร้างโอกาสของต่างเส้นทางต่างการเงินหลายๆช่องทางก็มานะครับก็เรียกว่ามีเงินหลั่งไหลเข้ามารวดเร็วนะครับช่วงนี้เรียกว่าตั้งแปดทิศเงินจะพุ่งเข้ามาให้ท่าน ใครที่เคยขาดแคลนสะดุดทางการเงินก็เงินได้รับเข้ามาเติมเต็มให้ท่านอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขครอบครัวก็อยู่สุขสาระสำราญเบิกบานใจนี้ต่างที่ดีผู้ที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับการเงินก็จะเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมาเติมความสมดุลของท่านให้เพิ่มพูนทวีคูณนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของท่านนั้นก็มีเป็นผู้ที่อยู่ในลักษณะไม่ขาดแคลนเงินนะครับด้วยความเป็นราชาถือถ้วยมีโอกาสในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้ด้วยในบางโอกาสนะครับที่เขาขอความช่วยเหลือหรือผู้ที่ ขาดความหวังนะครับที่มีโอกาสได้ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้าไปให้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆการช่วยเหลือเกื้อฟื้น ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้าไปนะครับแล้วก็ท่านก็สู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงิน คนที่มั่งมีอยู่แล้วนะครับเงินก็หลั่งไหลก็มาเติมเต็มมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงนี้นะครับถ้าจะมีก็พอจะมีบ้างพอประปรายนะครับเพราะว่าเดือดเลเวอร์ขึ้นมาในเรือนของ พันธุนะครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับที่อาจจะมีเข้ามาบ้างในเรื่องของการเสี่ยงดวงช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็น ชาวราศีสิงห์เองโดยเฉพาะหรือไม่ก็ถ้าเป็นชาวราศีสิงห์เองก็อาจจะได้เข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่มาจากในเรื่องของความสำเร็จของการงานมากกว่าหรือบางคนนะครับที่มีพลังการเงินเข้ามาสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่โอปอมารีหรือผู้ที่เข้ามาลุ่มหลงเสน่ห์กับชาวราศีสิงห์นะครับจึงอาจจะมีการเติมเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแบบลับๆนะครับก็ทำให้ท่านได้มีเงินเข้ามาสู่สภาพคล่องตัวในทิศทางที่ดี นะครับหรือแม้ท่านไม่ได้ติดขัดในเรื่องการเงินการเงินก็จะเข้ามาเพิ่มพูนให้ท่านสู่สภาพคล่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับใครที่มีการเดินทางของคนโสดนะครับก็อาจจะมีโอกาสไปพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะพบรักดีๆนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับแต่บางท่านก็อาจจะเจอรักที่มีอุปสรรคปัญหาพอสมควรที่จะต้องต่อสู้นะครับบางทีก็ต้องต่อสู้กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเข้ามาสร้างความผูกพันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งเกิดการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นได้นะครับที่ไปชอบของคนอื่นนะครับที่ก็มีเจ้าของแล้วนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยก่อนจะตัดสินใจในเรื่องของความรักนะครับก็ควรที่จะพิจารณาตีต้องหาพิจารณาถี่ถ้วนโดยความรอบคอบนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในทิศทางที่ดีแต่ถ้าใครที่เจอรักดีๆนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นรักที่จะมีโอกาสนะครับพัฒนาไปสู่ ของความสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเป็นโอกาสดีๆนะครับในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่มีโอกาสพบรักดีๆที่จะพัฒนาไปสู่การใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมครอบครัวนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับจะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเรียกว่า พยายามให้ความรักที่รับมากับที่ให้ไปนั้นให้เกิดความสมดุลมากที่สุดนะครับให้เกิด ความเหมาะสมอย่างคู่ควรที่คู่รักที่ดีๆควรจะดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็เติมเต็มแห่งพลังแห่งความเสน่หานะครับรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในทิศทางที่ดีนะครับอะไรก็มาเป็นปัญหาก็มีความใจเย็นนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถยุติปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีและก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้มีความอบอุ่นพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้นะครับมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ